สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ ครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาหาผึ้งคือเก่าแล้วครับผมครับ มาสองคนสองเสาคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ไปไสดอกครับบ่มีผู้ใดพาให้ย่างติดตากนำพี่น้อง ไผก็บ่อยากให้ไปนำครับผม ครับมาก็เลยมาพออยู่พี่น้องครั้งหนึ่งครับผม ตามดอกทองอุไรมาว่าซั่นครับ สูงเติบอยู่พี่น้องต้นนี้แต่ว่าขึ้นง่ายครับผม พูดนะครับเด้ อาจจะย้อนเสียงจักหน้อยครับผมผึ่งอยู่ปลายกิ่งครับผม น้ำหนักร้อยโลก็ออกได้พี่น้องต้นบักขามครับผมเขาเชื่อว่ามันเหนียวว่าซั่นว่า แต่ว่าผมก็ขึ้นหักมาแล้วเด้แต่ว่าต่ำๆครับ ขึ้นเจี๊ยบบักขามไปเฉียบครับผม ก็เลย หักอี้โป๊ะว่าซั่น เหนียวมันเขาหัวเราะคึกๆอยู่ เนาะทีนี้ก็เตรียมของนี่พี่น้องเด้ เตรียมของเห็ดของเห็ดครบครับผมเครือครับผมเอาไว้มัดจักเครืออย่างด้วยนี่ หน่วยมันกระแรงเก่งกระแรงเก่งอยู่นี่ เนาะนี่ครับ เดี๋ยวเครือนี่นะครับ เพราะว่าหาหญ้าก็บ่ได้หญ้าหมู่นี่ก็ขยุมบ่ได้ครับหญ้านี่ น้ำปักมือพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวเฮ็ดครบกันจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยว ค่อยขึ้นไปติดตามกันอยู่ถึงต้นเลยครับผม ว่า สิเป็นอีเหล่าใดอีกดอกครั้งนี้ บ่ได้มาจักเที่ยครับบ่มันแดงจึ่งครึ่งไปแล้วบ่คือสีขาวอากลากก็บ่จักดอกพี่น้องนั่นเดี๋ยวเห็นอยู่ถึงหัวผมนั่น ดำคลือคลือน้อยนึงครับบ่แม่นกิ่งไม้โป่งๆเด้อพี่น้อง หัวดินหอกดินหุ่นก็บ่แม่นเด้อครับเด้ เอาไปครับรอขึ้นไปลุ้นพร้อมกันโลดครับ ครับพี่น้อง นี่ครับสุดยอด ปลอดดี อย่างปลอดภัย แต่ว่าหางเชิงเขาไปหน่อยนึงพี่น้อง แต่ก็พอได้อยู่นะครับเด้อ อาจจะย้อนแสงจักหน่อยครับผมเพราะว่า นี่มอง หอยซ้ำนั่นล่ะพี่น้อง แต่ผมสะพายเชือกขึ้นมากับ เมื่อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยอีหลี ปอดดินบ่ดูพี่น้องเลย เดี๋ยว เก็บหาไปดอกครับ ยังไงสิได้สิง่ายสิทั่ว เอ้ย เป็นแบบขามพี่น้องเอ้ย หน่อยก็บ่มีน้ำเขาดอกพี่น้อง <coughs> บ่ได้ซื้อ ยามใดก็ลืม น้ำก็พอเด้อวะพี่น้องไม่ใช่ อยู่ก็อยู่จนโดนเลย โอ้ยพี่น้อง เห็นสาโพดครับ น้ำเดี๋ยวพอโลบ่ดู ถ้าได้ก็เอาแหละพี่น้อง โอ้ย นอนนอนนอ ครับน้อยหนึ่ง ตอนนี้คือเก่าเดี๋ยวพี่น้องเลย เกิดมาเพื่อตอน มือนี้ ตัดถิ่มไว้ครับ เพื่ออยู่ ตัดถิ่มไว้ให้เจ้าของเลยครับตามพี่น้อง บ่มีผู้ใดหรอกตาม ไปขบปลุกบุ่ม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 อยู่ โอเคครับพี่น้อง ไปลงต้นกันครับผม ครับผมพี่น้อง หังเดียวอันตอนอันตอนอันตอนครับ แดงจึงครึ่งพี่น้องก็บ่ได้หยังนะครับ จังว่าแล้วเนาะ ผึ้งยามนี้เนาะ หยุดเนี่ยครับตัดอ้อยเนี่ยก็เลย ผึ้งแดงเบิดพี่น้องบ่มีผึ้งขาวหลายปานใดครับผม เอาโอเคพี่น้องก็ ต้องกลับบ้านกลับช่องนะครับเริ่มค่ำเริ่มมืดมืดตาซุมื้อพี่น้องคันบ่มืดก็ จังไดก็นั่ง โซเลขี้ตาก็ให้มันมืดคือเก่าไหมพี่น้อง ไปครับก็ฝากพี่น้องไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำด้วยครับเด้อ ไปครับผม สวัสดีครับ